คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียง เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในด้านพฤติกรรม เพศ ความรุนแรง หรือการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ เอ็มจากช่อง maditth นะครับ เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเกม Yarimono นะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็น part ที่แปดนะครับ เอา เอ้ย ไม่ใช่สิ วันนี้ part ที่เก้านะครับ เอาล่ะ เราไปลุยกันเลยครับ แหม นับเลขผิดเลย อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับเมืองท่าเรือนะครับ เราเพิ่งเอาชนะลีโอไปนะครับผม ชั้นบนมีคนให้ท้าด่วนหรือเปล่านะ จะไม่มีนะครับ อันนี้เลเวลห้าสิบแปด ไทกะน่าจะประมาณหกสิบแปดเลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อันนี้น่าจะหมดแล้ว จริงๆผมจะเข้ายิม เอ๊ะ ไม่ต้องลงทะเบียนยิมเหรอ อ่า แต่มีคนให้สู้ด้วยสองคนนะครับ ฉันมาฝึกที่ยิมช่วงพักน่ะ เรามา battle กันไหม อือหือ อ่ะ นี่ก็น่าจะเป็นสาวจาก pokemon เซ็นเตอร์นะครับผม เลเวลสามสิบ เอาล่ะ ไปลุยกันเลย โอ้ เจ้าตัวนี้แพ้ลมเข้า ทีเดียวเลยครับ แพ้น้ำเหรอ ผมไม่มี skill น้ำอะสิ ใช้ Quick Attack ไปครับ อ่า เรียบร้อย นายแข็งแกร่งมากเลย ฉันนึกว่าจะเพิ่มเลเวลด้วยการเอาชนะเขาได้ เอาล่ะ ได้เวลาจ่ายแล้ว เออ นั่นสินะ ฉันจะจ่ายด้วยการปี๊บก็แล้วกัน พร้อมหรือเปล่า อ๋อ อ๋อ แน่นอน มัน มันยอดมากเลย น่าเสียดายจังเลยนะ แบบนี้ทั้งวันก็ยังไหว แหมฉันขอผ่านแล้วกัน งั้นเหรอ หวัดดี ยินดีต้อนรับสู่ฮาร์เบอร์ยิม เรามายืดเส้นยืดสายกันเถอะ เลเวล สามสิบสอง นะครับ อ่ะ งั้นลุยกันเลย ฮิบานะ เป็นน้ำอย่างนั้นเหรอ ไม่ค่อย work หรือเปล่านะ ใช้ลมเลยแล้วกัน เอาแรงเลย เออ เอาแรงเข้าสู้เลยนะครับ จบเลย อีกทีหนึ่ง เน้นแรงนะครับ เฮ้ย มันมี skill กันนะผม ยอดมาก ดูเหมือนว่าหนทางยังอีกไกลสินะ เอาล่ะ ได้โปรดไปท้าดวลกับคุณไทกะด้วย เธอกำลังตามหาคนที่แข็งแกร่งน่ะ คุณไทกะฝึกฝนอยู่ที่ เอ่อ สระว่ายน้ำ เอาล่ะ ได้เวลาจ่ายแล้ว ขอโทษด้วยนะ เออ ทำ ทำไมเหรอ อันที่จริงแล้ว ฉันดูไม่ค่อยมีความเป็นผู้หญิงเท่าไหร่น่ะ ฉันไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลย ขอโทษด้วยนะที่ต้องมาปี๊บกับฉันน่ะ หรือว่าอยากได้พันเยนล่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้ว ไม่เป็นไรหรอก แน่ใจเหรอ ยอ ยอดไปเลย เป็นการปี๊บที่ยอดมาก ขอบคุณนะ บางครั้งผู้คนก็ไม่เข้าใจความพิเศษของตัวเอง สวัสดี ฉันคือยิมลีดเดอร์ริวเซน คนอย่างไทกะกับมิซุกิน่ะแข็งแกร่งกว่าฉันอีกนะ เลเวลสามสิบหก จริงๆ เลเวลเราพอสู้ได้นะครับ แต่ว่าขอไปเติมเลือดมาก่อน อืม ก็ไม่ได้มีท่าอื่นที่น่าสนใจนะครับ ใช้ท่าเดิมไป อ่ะ สู้ยิมครับ เทคนิคพิเศษของฉันก็คือแยกร่างโจมตี ถ้าโจมตีนี้น่ะ แข็งแกร่งมากๆ นายจะสามารถเชี่ยวชาญมันได้หรือเปล่านะ อื้อหือ เจ้าปูนี่ตีแรงมาก อ่ะ โอเค โอ้โห มังกรปะเนี่ย อืม แทบไม่เข้าครับ ได้เวลาใช้ท่าโกงแล้วครับ ปิกาปู เอาล่ะ ฉันจะสอนท่าพิเศษแยกร่างโจมตีให้ เตรียมตัวให้ดี Yarimono ธาตุน้ำสามารถใช้ท่าแยกร่างโจมตี ท่าพิเศษนี้น่ะใช้ได้เฉพาะ Yarimono ธาตุน้ำเท่านั้น เอาเป็นว่าลองติดตั้งท่านี้แล้วไปทดสอบดูนะ ตอนนี้รู้สึกว่า balance ของทีมไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้ตีเป็นลมกับดินพอใช้ได้นะครับ อันนี้ตีเป็นไฟกับแสง อันนี้มันมีไฟมีแสงมีมืด กำลังรู้สึกว่าอยากจะได้ตัวที่มันเป็นธาตุน้ำสักตัวนะครับ อ่า นี่ไงธาตุน้ำ นี่ไงแยกร่างโจมตี โอ้โหแรงด้วย แต่ว่าเลเวลยังน้อยอยู่นะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะสู้หมดแล้วนะครับสำหรับเมืองนี้นะ แต่ผมสงสัยนะว่าเราจะกลับไปสู้ที่ Big City ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่า เออผมวาร์ปไม่ได้นี่หว่าต้องเดิน ที่นี่สำหรับสมาชิกเท่านั้น มีบัตรสมาชิกหรือเปล่า ก่อนหน้านี้มีคนต่อแถวนะครับ กรุณาอย่าขึ้นไปบนเวที นี้น่าจะมีอีเวนต์ ยินดีต้อนรับ คุณสามารถร้องเล่นเต้นรำได้ตามสบาย คุณอยากจะชมหรือเปล่าล่ะ เชิญหาที่นั่งตรงนั้นได้เลย ท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ ขอบคุณ ทุกคนที่ ขอบคุณทุกคนที่มาคอย เราจะเริ่มการแสดงเดี๋ยวนี้ล่ะ นี่คือยาริสต้าเกิร์ล ได้โปรดแนะนำตัวเองอีกครั้ง ฉันฮารุกะ ฉันคานาตะ ฉันยูเมะ เอาล่ะขอบคุณสมาชิกทั้งสามคน และการต่อสู้แรกของวันนี้ จะเป็นของคุณฮารุกะ สำหรับคู่ที่สองเป็นคุณคานาตะ และคู่ที่สามก็เป็นคุณยูเมะ ทั้งสามคนเป็นดะ แล้วก็ดาวดังของเมืองใหญ่ เอ่อ ดาวดังของบิ๊กซิตี้ คุณมากิ นั่นมันเทรนเนอร์ชื่อดังที่บิ๊กซิตี้นี่ คุณมากิขอบคุณนะ ยินดีที่ได้รู้จัก แบบนี้คุณยูเมะคงไม่มีโอกาสชนะแน่ เอาล่ะพร้อม เริ่มได้ เอาละนะ ฉันจะไม่ออมมือเด็ดขาด นั่นแหละสวนกลับไปเลย ฮะ ฉันคิดไว้แล้วว่าเธอจะต้องทำแบบนี้ การ battle กับไอดอลเนี่ย มันไม่สวยงามจริงๆ แข- แข็งแกร่ง เทรนเนอร์ชื่อดัง แข็งแกร่งสุดๆ ฮะ นี่ทำอะไรอยู่รีบจบสักที คุณยูเมะใช้ท่า คุณยูเมะใช้ท่าไม้ตายโจมตี ดูเหมือนจะเป็นโอกาสแล้ว สำเร็จหรือเปล่าน่ะ น่าเสียใจจริงๆ เป็นชัยชนะของคุณมากิ อย่างที่คิด เทรนเนอร์ชื่อดังเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆ เธอคงจะแข็งแกร่งมากกว่านี้ ถ้าเกิดเธอรู้จักพึ่งพลังของตัวเอง ฉันไม่รู้ว่า เธอมีใจอยากจะสู้หรือเปล่า ขอบคุณคุณมากิมาก แล้วก็ลาก่อนผู้มีเกียรติทุกท่าน มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ หวังว่ามากิจะอยู่แถวนี้นะ อืม เดี๋ยวก่อน นายที่อยู่ในร้านน้ำชาก่อนหน้านี้นี่ เธอโกรธอย่างนั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก คือ Yarimono ของฉันน่ะ พวกนั้นพยายามรบกวนสัญญาณ ของสตาร์ออทำให้ Yarimono ไม่ฟังคำสั่ง พวกนั้นทำเรื่องเลวร้ายแบบนี้อย่างนั้นเหรอ ไม่เป็นไรหรอกน่า ถ้ากับฉันแล้วก็ Yarimono ของฉันน่ะ พวกเราน่ะมีสายสัมพันธ์ที่เข้มแข็ง เพราะฉะนั้นน่ะเรื่องพวกนั้นทำอะไรไม่ได้หรอก อย่างนี้นี่เอง นายเองก็สัมผัสได้ใช่ไหมว่าคำสั่งของฉันน่ะ มันตอบสนองช้าไปหน่อย ดูเหมือนว่ามีคนพยายามกวนสัญญาณของฉันเป็นสิบคนเลยน่ะ เจ้าพวกนี้เนี่ยทำตัวเป็นเด็กไปได้ เป็นสิบคนเลยอย่างนั้นเหรอ เป็นเทรนเนอร์ที่นิสัยไม่ดีเลยนะ แต่ว่าก็โดนก็โดนกวนไปอยู่ช่วงนึง แต่ว่ายายผมเขียวยูเมะน่ะ ดันใช้วิธีขี้โกงแบบนี้ซะได้นะ อย่างนี้นี่เองขอบคุณนะ ที่ช่วยเล่าเรื่องนี้ให้ฉันฟังน่ะ ฮะ เออเออไม่ไม่มีอะไร เอาเป็นว่าฉันจะมอบสิ่งนี้ให้นายก็แล้วกัน อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกล่ะ ขอบคุณนะ แล้วก็ถ้าเกิดมาที่ Big City แล้วก็เรามา battle กัน เธอไปแล้ว บัตรดำนี่มันคืออะไรนะ คงจะเป็นบัตรสมาชิก ตอนนี้ได้รับบัตร วี ไอ พี เอาไว้เข้าด้านหลังนี่แน่เลย ที่นี่เป็นพื้นที่ของสมาชิกเท่านั้น หวังว่าเจ้านี่จะใช้ได้นะ บัตรที่ได้จากคุณมากิ นี่นี่มันบัตรดำนี่ ขอโทษด้วย เชิญเชิญเข้ามาได้เลย ชั้น เอ่อ ขึ้นชั้นสองได้เลยครับ กำลังดูว่าเราท้าสู้ใครได้ นี่เธอทำไมถึงแพ้ได้ล่ะ ไร้ประโยชน์จริงๆ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราต้องอยู่กลุ่มเดียวกับคนไร้ประโยชน์แบบเธอน่ะ ทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยสิ ขอขอโทษด้วยนะคานาตะ มันเจ็บนะ ปล่อยฉันไปเถอะ ฉันน่ะวางแผนว่าจะเอาชนะเทรนเนอร์ชื่อดัง แล้วก็เพิ่มแรงค์ แต่แบบนี้มันก็ไปได้ไม่สวยนะสิ อย่างน้อยก็ช่วยทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยเถอะ การ์ดบล็อกทางอยู่ ยินดีต้อนรับ เท่าที่เห็นน่าจะเป็นบัตรดำสินะ จะไม่ถามก็แล้วกันว่าได้มันมาจากไหน งั้นเหรอ ช่วยไปยังห้องที่อยู่ด้านหลังด้วย แล้วก็อย่าลืมคุยกับเด็กผู้หญิงที่อยู่ตรงทางเดินล่ะ เธอทำหน้าที่เป็นเพื่อนคุยกับคุณน่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อยูเมะ อ๋อ สวัสดี ผู้หญิงที่อยู่บนเวทีก่อนหน้านี้นี่ เออ พวกเราคุยกันหน่อยได้ไหม อ๋อ แน่นอน ที่นี่มันดูแปลกๆนะ เออ มันไม่ใช่ที่แบบนั้นหรอก พวกเราแค่มาคุยกันน่ะ อย่างนี้นี่เอง ใช่แล้วล่ะ ขอฉันนั่งข้างๆได้หรือเปล่า อ๋อ แน่นอน ถ้าอย่างนั้น ขออนุญาตนะ เดี๋ยว เข้ามาใกล้ๆอีกสิ เออ นี่มัน ฉันมีสิทธิ์จะนั่งตรงไหนก็ได้นะ อย่างนี้นี่เอง นี่มันอะไรกัน ไอดอลที่อยู่บนเวทีกำลังนั่งอยู่บนตัวฉัน พอเราอยู่ใกล้กันขนาดนี้แล้วมือของนายก็สามารถโดนตรงไหนของฉันก็ได้นะ ช่วยไม่ได้ งั้นเหรอ หมายความว่าจะจับตรงไหนก็ได้สินะ เธอหายใจรดต้นคอของฉันเลย มันรู้สึกจั๊กจี้มาก พวกเราก็แค่นั่งคุยกันใช่ไหมล่ะ ใช่ พวกเราก็แค่คุยกันแบบสนิทสนมน่ะ งั้นเหรอ ผมดีใจมากเลยที่ได้คุยกับคุณแบบนี้น่ะ มันนุ่มมากเลยล่ะ แล้วพวกเราจะคุยอะไรกันดีล่ะ นั่นสินะ ห หอมจริงๆ ถ้างั้นฉันขอจับตัวนายบ้างก็แล้วกัน ได้สิ ฉันอยากจะฝึกน่ะ ฝ ฝึกเหรอ ใช่แล้ว ช่วยเป็นคู่ฝึกซ้อมให้ฉันได้หรือเปล่า อ๋อ อ๋อ ได้สิ พวกเราก็แค่คุยกันแล้วก็ให้คำแนะนำกันน่ะ อย่างนี้นี่เอง ถ้างั้นก็ไม่เป็นอะไรหรอก งั้นเรามาฝึกกันเถอะ ใช่ ใช่แล้วพวกเราคุยกัน ไม่ได้ทำเรื่องแปลกๆหรอกนะ อืม ใช่ ใช่ ใช่แล้ว แบบนั้นแหละ คุณทำถูกแล้ว ฉัน ฉันดีใจมากเลยล่ะ เรามาฝึกกันอีกนะ ย ยอดไปเลย ฉัน ฉัน ฉันทนไม่ไหวแล้วล่ะ หึ อะไรเหรอ เออ ฉันไม่ไหวแล้วน่ะ ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ ได้สิ มัน มันยอดมากเลย ดูเหมือนว่าฉันจะทำมากเกินไปหน่อยนะ ว่าแต่ เกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่าย แย่ละสิ แบบนี้ฉันต้องจ่ายเงินหรือเปล่านะ เออ ว่าแต่เรื่องการจ่ายเงินน่ะ ทำยังไงเหรอ ฮะ เธอหลับไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นหนีก่อนดีกว่า ตอนนี้พวกเรายินดี ยินดีให้ เอ่อ มาท้าทายสำหรับการ battle นะ นี่เหมือนกับการ battle ทั่วไป เพราะฉะนั้นคนแพ้จะต้องจ่ายนะ ขอดูเลเวลหน่อย ฮารุกะเลเวลสิบห้า อ้าว คานาตะไม่มีเลเวล อ่ะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพักไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ